Two three แปะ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  and up two หนึ่งสองหมุนเยอะๆ one two สุดท้ายโอ้
皆さん、よく準備しました。
โอเคค่ะ วอร์มกันมาพอสมควรแล้วต่อไป cool down บ้าง ยืดนอกจอค่ะ ค่อยๆ up ขึ้นมา double chest back กลับ ไปต่ออีกรอบหนึ่ง back four three hold ค่ะวางแขนขึ้น เกี่ยงมาได้ ย่อเข่าลงนะ
えーと、要する宮野さん社長、ヘイティーの社長、開催式の一言お願いしたいと思います。
นะครับที่จุดกลับตัวทุกคน
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ่า
必ず皆さん走ってからバックポイント、バックポイントのところにちゃんと配るものがないでください。
วันนี้มีคนโชคดีหลายคนนะครับ
商品当たりますので皆さん。
วิ่งเสร็จจาก ห้า สี่
よん、
สาม
さん、
สอง หนึ่ง สวัสดีพี่อุ้มจาก เอช ไอ ที ที ด้วยนะฮะ
เอส เอ็ม พี อุ้มซังโอเอลซัง
วิ่งตามอะไรสักอย่าง
โอ้โห
สาม
しました。
สามกิโลเตรียมพร้อมนะฮะ เนี้ย
ใช่
อ่า
โอ้ตามการให้คะแนนได้เลยครับ
ได้เลยได้เลยแปลแปลด้วย
社長さんのはじめ、ダイレクターさんの方々は、えーと、服装、ファンタジーの服装の点数、今の頃は、
อ่าวัดศูนย์เนื่องจากลูกข่ายสายสี่ตามท้ายอยู่ใจเย็น ไอ้ สังเกตขาใหญ่อะ
อาเชิญแฟนซีขึ้นบนเวทีหน่อยเร็ว
それでは、
กองอำนวยการตอนนี้เจ็ดกิโลเมตรแรกผ่านจุดกลับตัวมาแล้วนะครับ เอ็ม สาม
อยู่ด้านหน้านี่แล้ว
อ่ากรรมการอยู่ด้านหน้านะครับ
โอ้โห ผี
社長さん、社長さんもお願いします。
ผีไร้หน้าอยู่ไหนผีไร้หน้า
社長さ
มาที่หนึ่งนะครับเอา
ん。
X นะครับน้อง X ของเรานั่นเองนะฮะ
นี่กี่กิโลเจ็ด
ไม่เกินสามสิบปีเจ็ดกิโลฮะ
เจ็ดกิโลโอ้โหน้อง X ของเรานะครับได้ที่หนึ่งนะครับมาเป็นทีม
และลำดับถัดไปเตรียมตัวนะฮะสามสิบถึงสามสิบเก้าปีหญิงนะฮะ เตรียมพระด้วยนะฮะ
その次はよんじゅう未満
เสียงตบมือด้วยนะฮะเสียงตบมือด้วยนะฮะ
の方。สุดยอดร่วมแสดงความยินดีนะครับทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนครับเราลุ้นรับรางวัลนะครับเราจะบอกว่าของเรานะครับตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าครับโดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ
นะฮะ